เอดิสันคาวานี่ประกาศแขวนสตั๊ดอำลาสนามเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์เรื่องราวของฟุตบอลทั่วโลกกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะข่าวของเอดิสันคาวานี่นะครับซึ่งเอดิสันคาวานี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมาหลากหลายสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นปาเลโมหรือว่าจะเป็นบิ๊กทีมในศึกกัลโช่เซียอิตาลีอย่างนาโปลีเคยไปค้าแข้งในลีกเอิงของฝรั่งเศสมาหลายปีนะครับแล้วก็โยกไปอยู่กับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับสวมหมายเลข7ซึ่งเป็นหมายเลขระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับจากนั้นก็ย้ายไปหากินกับสโมสรบาเลนเซียในลาลิก้าสเปนแล้วก็ปัจจุบันเอดิสันคาวานี่นะครับอายุประมาณ 38 ปีค้าแข้งอยู่กับสโมสรโบคาจูเนียร์นะครับบิ๊กทีมในลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าเอดิสันคาวานี่ดาวยิงอุรุกวัยเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับอำลา แล้วก็แขวนสตั๊ดนะครับหลังจากที่ผ่านประสบการณ์แล้วก็ลงสนามมาอย่างโชคโชนในทวีปยุโรปรวมไปถึงอเมริกาใต้นะครับก็ทำให้มีแฟนบอลหลายคนเนี่ยรู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่าอยากให้คาวานี่ค้าแข้งต่ออะไรประมาณนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อไปสืบหาข่าวแล้วก็ที่มาที่ไปก็ปรากฏว่าข่าวของเอดิสันคาวานี่ที่แขวนสตั๊ดเนี่ยเป็น fake news แล้วก็เป็นข่าวปลอมนะครับแล้วก็ ทางเอดิสันคาวานี่ก็ยังไม่มีแผนที่จะอำลาสนามแล้วก็พร้อมลงสนามหาความท้าทายต่อไปกับสโมสรโบคาจูเนียร์นั่นเองนะครับซึ่งต้องย้อนไปหน่อยนะครับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันคล้ายๆว่าเป็นวันโกหกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวันที่ประเทศที่ใช้ภาษาสเปนเนี่ยใช้ในการเฉลิมฉลองหรือว่าใช้ในการอำกันนั่นเองนะครับดังนั้นการที่หยิบยกเอาข่าวเอดิสันคาวาดี้เนี่ยมาชูว่าเจ้าตัวประกาศแขวนสตั๊ดมันจึงเป็นข่าวปลอมนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าเอดิสันคาวาดี้เนี่ยจะค้าแข้งไปจนถึงอายุกี่ปีนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับนอกจากฝีเท้าจะยอดเยี่ยมแล้วเนี่ย เอดิสันคาวาดี้ก็เป็นนักเตะที่ดูแลร่างกายเป็นอย่างดีเลยนะครับร่างกายก็ยังปราดเปรียวแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บบ้างตามวัยแต่ก็สามารถเรียกความฟิตแล้วก็ลงสนามได้บ้างให้กับโบคาจูเนียร์นะครับแล้วก็ยังยิงประตูได้อยู่แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของแรงกระหายนะครับเพราะว่าคาวานี่เองก็เป็นนักเตะที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นนักเตะที่มีความกระหายแล้วก็มีความทุ่มเทแม้ว่าจะอายุ 37-38 ปีแล้ว แต่ว่าความกระหายความทุ่มเท และก็ความรักในการลงสนามในเกมฟุตบอลก็ยังถือว่าพุ่งสูงอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะพาโบคาจูเนียร์ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญจะยิงประตูได้มากมายก่ายกองขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวจะอำลาฟุตบอลที่เขารักด้วยวัยจะหยุดที่เท่าไหร่ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าเส้นทางของคาวานี่จะเล่นไปจนถึง 40 บวกบวกหรือเปล่าครับ นี่เป็นเรื่องราวนะครับที่ขอแก้ข่าวจากเมื่อวานหน่อยสำหรับเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่ยืนยันยังไม่แขวนสตั๊ดและก็พร้อมลุยต่อกับโบค่าจูเนียร์ครับ นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ